สบายดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มาขายหมักนาวอยู่ตลาดคือเก่าจ้า แต่ว่าฝนตก ฝนเทลงมาจากๆเลย นั่งเบิ่งหน้ากันบัดนี้ ก็ได้ขายหมักนาวทงเดียวก็ได้เงิน10,000ไปซื้อกินแล้ว10,000น้องโตโน่เลิกมาแต่โรงเรียนฝนห่วยก็แล่นลงมาหาแม่ อยากกินทอดมันทอดกล้วยก็ซื้อไปแล้ว ขายได้10,000ซื้อ10,000ฝนตกหากะห้วยตกสิบ่เซาพี่น้องเอ้ยตกสิลิน เบิดคืน ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าพายุเนาะพายุเขาอะปะ พายุ หากะได้ยินนั่นหัวหน้าว่า ชวนเพิ่นมากินเป็ดมื้ออื่นพายุเขาแล้ววะแล้วหากะว่าวิทย์ของพุทธประเทศอะมา ฝนก็ห่วยแน่เลย บ้านน้องมะนาวไว้อยู่นำพ่อใหญ่ทอน มื้อนี้บ่ได้ขายได้ เอาสิอยู่นำพ่อใหญ่ทอนเด้อแม่ รู้จักคนตกเปิด บ๊ายบายพ่อ รู้จักคนตกมันก็ได้ คันลังมือหายจะสิได้
บ่แม่นเพิ่นลงมาแพงแล้วเนาะฝนตกซับ
เออเอาสิอยู่นำพ่อใหญ่ทอนเด้อเพิ่นว่า บ๊ายบายพ่อ เดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาให้ล่ะ นั่งเบิ่งหน้ากัน ทอดมัน คนก็ห่วยซื่อๆบ่เศร้าอะดี
มันลิ้นที่บาดนี่
เออ
มันสิเริ่มลิ้นแล้วบาดนี้ให้ฝนตกลิ้นแล้วยามนี่
เนาะ แม่ก็บักถั่วมาได้เสียสองเดือน
บาดมันสิสุกแล้วบาด
ลมแห้งบ่แม่ แม่
มาแต่หึงแล้ว
แม่ แม่
เออ
แม่
ทั่วบ้านเด้
ลมแห้งบ่
เขาอันอี
ฮะ
เสา
ลมแห้งบ่
มันยังแห้ง
ลมแห้งบ่
ลมแห้งบ่เออลมมาแล้วทำอีก ไปอยู่ในไสจังถามว่าลมแห้งบ่ก็ลม ลมมาแล้วก็ฝนก็มา
ลมมาก่อนแล้ว แล้วก็ไปเปลี่ยนพ้นหน้าวันนี้
เฮาก็บ่ได้เงินมื้อนี้บ่มีคนมาซื้อ บ่ได้เงินซื้อขนม กินข้าวกับหยังมื้อแลง ซื้อมาม่ามาต้ม ซื้อผักบุ้งมาใส่ ຝົນກໍບໍ່ມີທ່າທີວ່າຊິເຊົາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຄ່ອຍລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຕອນຕົກທີແລກນະແຮງໆ ເມືອກໍບໍ່ໄດ້ບາດນີ້ ຂອງກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ. ພາຍຸເຂົ້າເນາະ ຝົນນັ້ນຕົກແຮງໆ ແລ້ວກໍລິນຍາວເລີຍບາດນີ້. ສົງໄສຊິຕົກລິນເບິດຄືນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົກຄັກຕົກແນ່. ບັນຍາກາດພາຍໃນຕະຫຼາດ ມີແຕ່ຄົນຂາຍ ບໍ່ມີຄົນຊື້. ຝົນມາລັດທາງ ແລ້ວກັນມື້ນີ້. ເກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອໄປຂາຍຢູ່ປະມານສີ່ຫ້າຖົງ ຄ່ຳແລ້ວປະ. ບາງທີກໍມື້ອື່ນເຊົ້າຊິໄປຕະຫຼາດບ້ານນາ.
ມື້ອື່ນເຊົ້ານະປ້າສາວິນໃຫ້ເຮົາໄດ໋.
ຮະ?
ມື້ອື່ນເຊົ້ານະປ້າສາວິນໃຫ້ເຮົາໄດ໋.
ມື້ອື່ນເຊົ້າວັນເສົາ.
ປ້າສາວິນໃຫ້ເຮົາໄດ໋.
ເຮົາໄດ້ຫຍັງ? ສອງແມ່ລູກ ນີ້ ໄດ້ຜັກ. ເຮັດຈຸ່ມກິນມື້ແລງ. ໄປຊື້ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງມະນາວກ່ອນ.
โอ้ย อันนี้ได้ด่าฮอนพ่อใหญ่ทอนพู้นแหล้ว <laughs> เฮียนน้ำเอื้อย
มึงค้า
แล้วก็หัวเจยเลยพ่อใหญ่ทอน ไปเดี๋ยวสิไปซื้อขนมให้น้องมะนาวแล้วเฮาก็สิออกเมือ หลังจากที่มาแต่ตลาดดาวก็สิมา หายมักนาวดาวไปเก็บเอามักนาวอันมาเพิ่มอีก สิ เอามาหายเพิ่มพี่น้องเอ้ยมักนาวที่เฮาขายบ่เบิด เพราะว่าฝนตกลัดเนาะฝนตกลัดทางลูกค้าเลยบ่มีคนมาซื้อ มักนาวเฮาก็เหลือ เต็มเลย เดี๋ยวดาวสิ หายจุนี่ตื่มใส่เพิ่มกัน ไปขายตลาดบันดาลมื้ออื่นเช้า เพราะว่ามักนาวเฮามันสุกมันเหลืองนี่ตัวที่เฮาหายขายมื้อนี้ ถ้าเฮาปาไว้เพื่อฮอดตลาดบ้านเฮาอีกวันจันทร์มันก็สิเน่า ก็เลยสิไปขายตลาดบันดาล เราจะมาหาย พอได้ตื่มกัน พอได้หาได้ซิปพอได้ซื้อกิน หืม ไม่ยังลูก เกือบก็ไปเอา บ่เห็นมาทางหลัง บ่แม่น <laughs> โอเคไม่ยังติดปาก บ่
ขี้จม
ขี้ต้ม แม่นจะบอกไปเช็ดออกงั้นไป ยำออกป้าลุงเห็นแล้วยำออก
อันนี้ไปลูก
โดยป้าลุงเห็นแล้วยำออกบัดนี้ แล้วแล้วจ้าตัวเพิ่มมันได้อยู่6ถุง6ถุงก็สิได้อยู่60,000 60,000กีบ โอเคเด้อจ้าพี่น้องดาวให้ได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดเบิ่งกดส้มคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายใส่เลย ยำมา บ๊ายบายจ้า โอ้ย คนน้อย